แค่ตอนกันนะ ไทยพริกไทย ไปธุระอยู่ แต่จะกลับมาเลยเปล่าวะน้องพี่หนิงอ่ะ อืมเชอรี่ เชอรี่มีแล้ว อืม มีลายอะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ
หยิบมาโชว์ที่คืออะไร
แป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะปะ ถั่วไม่มีเหรอพี่
ตัวมียังไม่ได้หยิบลงมา
เอาถั่วให้หนูใช่อ่ะ
เอาถั่วกี่แผง
เอาถั่วหกแผง
ถั่วหกแผง
อ่ะ
เดี๋ยวคิดอันนี้ก่อน ปืนเอาไหมปืน
ไม่เอา ไม่น่าจะไม่น่าจะเล่นกันมั้ง ขอให้เล่นได้แล้วเหรอ เขาขายเท่าไหร่อ่ะ
แผงละร้อยสิบห้าบาท ขายยี่สิบห้าบาท
อืมไม่เอาไม่หรอก
เดี๋ยวคิดอันนี้ก่อนเนาะ
อืม
อันนี้พริกไทยดำกับพริกไทยขาวสองแผงสองร้อย
สองร้อย
มะโยเอ้ยมะขามป้อม อันนี้สองแผงก็เป็นหนึ่งแผงสี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบแล้วก็
ห้าร้อยหกสิบ
ไอ้นั่นหกแผง
ครับ
เป็นเท่าไหร่คะห้าร้อย
ห้าร้อยหกสิบ
ได้
ครับผม
พี่แอบีเข้า